สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องยาชีกกอกค่ะ มาดูว่าน้าต่ายกับยายสมควรทำอะไรหลังบ้าน ในครัว
มันยากหลาย
จะเอ
มันยากหลายคืออยากไปนำพ่อนำแม่นั่นล่ะ
หอยอย่าว่าจั่งซั้นอย่าว่าจั่งซั้นอย่าว่าจั่งซั้น
ฮะ
เอ๊ะเฮ็ดจั่งซี้อยู่บ่เฮ็ดหมกปูปลา
แมน
จั่งซี้ล่ะเนาะ
ใส่ผักอีตู่เยอะ
อืมถ้าไผอยากก็มากินได้ ถ้าไผไม่อยาก
คนเลยแหมคนเสื้อเดียวเลย
คนแล้ว แต่ว่าผักอีตูบ่ได้คน
เออผักผักอีตู่น่ะคนมันจะอยู่แถวเตออันเนี้ยมันจะ
หอมบ่
เวลาเออมันจะหอม
ๆจะหอม
แต่เก่านี่ ลูกได้เฮ็ดให้พ่อให้แม่กิน
เอ้าอันนี้ก็ถ้าถ้าคลิป เออนั่นล่ะคนจั่งซั้นล่ะ บอกเนาะบอกบอกนอนสอนง่าย <laughs> บอกนอนสอนง่าย
เมื่อก่อนนี่ลูกได้เป็นผู้ขล่น แม่นี่สิเป็นผู้บอก
เออ เออ
เออ
อันนี้แม่เฮ็ด
อืมเฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดจั่งซี้แม่นบ่
อ่า
อืม
อันนี้แม่เฮ็ดลูกเป็นผู้บอกบัดนี้
แม่นบ่อืม
เออ
ลูกเจ้า ผู้หนึ่งเอามาส่งให้
อืม
ผู้หนึ่งเป็นเทศสอนให้เฮ็ด
เออเออ
อืม สอนให้ย้านแม่ลืม
อืม
ต่อไปก็ลูกผู้นั้นก็เอาไปกิน ลูกผู้นี้ก็เอาไปกิน
อืม
หมด
เบิด
คันเขาบ่คันเขาบ่มาเอาไปกินนี่
ก็เอาไปส่ง
เอาก็เอาไปส่งเด้
เอาไปส่ง เออคันว่าเอามาแต่เขาก็เอาไปส่งเขา
เออ
ย่านแต่เขาบ่ได้กินได้
เออย้านแต่เขาบ่ได้กินเด้
อ่า
อืมเอาสู้กินข้าวกับหยังสู้กินข้าวกับหยัง
อืม อืม
คันเขาบ่มากินกับควักควักแล้วล่ะซูมีหยังกินซูมีหยังกิน
อืม อ่า
นี่แหละค่ะ ความเป็นแม่
คันคันคันเขาบ่มากินก็เอาไปส่ง
คือความเป็นแม่บ่จิตบ่ กะคำว่ากินกลับไปส่ง
เออ
โอ้ปลา
ปลา
เขาเอิ้นว่าปลาอิหยังกับปลาซิวเขา
ปลาปลาซิวเขา
ปลาซิวเขา
ปลาซิวเขาไข่แท้เดะ
อบอบหม้อ
มันไข่
ไข่ค่อยว่าถ้าก็
ปลาซิวเขาคือไข่ยามนี้เนาะ
ไข่ยามนี้ได้
มันไข่กูยามได้ปลาซิวเขา
บ่นะเนาะ
อืม
คำก็เห็นเขาได้ก็ไข่อยู่ได้
บ่
ยามแล้งยามอันนี้ก็ไข่คือไข่คุยาม
มันเขาว่าเอายามนี้แบบเออปลา แซ่บยามนี้ปลานี่ครับแซ่บเลย
มันนั่นที่มันมันน่ะเด้เห็นคนบอกปลามัน
เออมัน
เดี๋ยวเราจะออกไปดูนะแต่ว่าที่เอาลงสีไปเทินอยู่บ่
เนี่ย
เออซื้อ
เฮ็ดเอ็ดนั่นเลยว่าอันเอาโทษทุบอันนี้แล้วเอ็ดไม้ฮะหลังไม่นะเอาไว้คือเก่าเนาะ
อันนี้นะข้อยว่าสิเฮ็ดจั่งซี้
มีความคิดไหมว่าจะเอา
นี่ข้อยทุบตัวนี้กับตัวนี้ตัวตัวข้างนี้แล้วสิเฮ็ดให้มันไปจอดกันกับตัวนั้น
อืม โอ
จอดกันกับตัวเจ้าเรือนใหญ่นะ
้ อืม
แล้วก็สิเฮ็ดเฮ็ดประตูอยู่นี่ห้องนี้
อืม
มันข้อยว่ามันก็จั่งสิโล่งไป อันหม้องหั้นมันว่างซื่อ
อืมแม่น
ๆเออมันขี้ร้ายพร้อม
อืม
นะจั่งว่าโอ้ย
อ่ะ
บาดห่านี่ซุมนี้ใส่ตาข่ายเอาข้อยว่ากันแมว
เบิ่งก็จะนี่
อือออกออกออก
อ่าออกออกออกแล้ว
สิได้ชำระสะสมซุมครัวนี่ล่ะมื้อนี้
เอ
นี่ ออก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 
ใช่แล้วออกออกออกแล้วน้ำและปล่อยให้น้ำแห้งเนาะ
เออปล่อยให้น้ำแห้ง
ปล่อยให้น้ำแห้งก็
อืมสิมาชำระซุมนี่ละบัดนี้
เอาเลย อันนี้ไหปลาร้าไหปลาเด็กเด้อไหปลาเด็กยาย
ชำระสิให้ขนออกจักเขาสิขนไปไส
อืม
ขนไปอยากกวาดอยากปัดเพิ่นว่าคันเงินอันนี้นะเพิ่นสิใส่กระเบื้องเพิ่นว่านะจักมันสิส่ำใด
เออเอ็ดเอ็ดทันสมัยไปเลย
อืมเพิ่นว่านะ
อืมให้แม่สบายว่าแม่ปวดหลัง
อืม
นะแต่ว่าแม่ปวดหลังให้ล้างแบบเป็นอ่างเลยนะล้างแบบเป็นอ่างเลย
เออ เออ แม่นี่ล่ะสั่งเอาเองเออ
เทเลย อ่าแบบล้างเอาเป็นอ่างเลยเพราะมันจะได้สบายของค่อยเนี่ยเป็นอ่างเลยได้อ่างยืนล่างเลยแล้วเขาเฮ็ดให้
กับอัน อันนี้ก็ ยืนอันนี้ก็ยืนล้างคือกัน
อืมยืนล่างเลยแล้ว
ยืนล้าง ยืนล้างอยู่ก็สนุกกกแข้งนี่แหละข้อยก็ล้างแนวนี้แหล้วนี่
อ่าอ่ายืนล่างมันยังเฮาไม่เจ็บหลัง อืม เออ
สบาย
เฮามันสำบายมันเฮาจะมีเจ็บหลังเฮาพตะกร้าว่าเฮาก้มเนาะ
เออเฮาก้มแล้วแต่เก่า
อืม
อืม
เดี๋ยวเฮาล้างแล้วก็เฮาก็ก่ายไว้ทางเทิงหั่นล่ะ
เออข้อยนี่แหล้วสั่งเอาเอง
เออดี
แต่ว่าหั้นบ่ทันได้ทำสะอาด
อืมดี
สะอาดสะอ้านก่อน
ผู้เฒ่าอันผู้เฒ่ายืนนั่นนั้นล่ะ
อืมเรายืนจั่งซี้ก็ไคแหน่แต่กี้ข้อยน่ะไปอัน
เออ
อันนั้นเนาะไปนั่งล้างถ้วยมันสิลุกบ่ได้
เออ มัน
ขานี่มันสิจังเลย
จางแล้วแล้ว
อืม
เฮาเฒ่าแล้วเฮาต้องยืนยืนล้าง
ขาจังคันได้ล้างถ้วยหลายปานนี้โอ๊ย
อืม
ถ้วยก็จะเก็บถ้วยจะเก็บอิหยังออกไปเสาเขาแต่ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะมั้งมันข้อยว่าสิเอาเสาต้นน่ะออก
เออ อ่าอ่าอ่า
ข้อยว่ามันปลวก
เปลี่ยนใหม่
อืม เปลี่ยนใหม่ เอาเอาเอาตะข่ายนี่ออกไปเบิด
อ่าอ่าเออ
เอาออกไปเบิด แล้วบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดหน้าต่างบ่เฮ็ดประตูข้อยว่าเฮ็ดจืดๆไปหั้น
ให้มันทันสมัยไปเลย เสื้อตะข่ายเอาทางนี้ก็
อืมทางนี้ก็ใส่ตะข่ายเอากันแมวเขาเฮ็ดอันนี้ก็ก่อก็สุด
ข้อยก็ตีไม้ละแนงได้เฮินคอยไม้ละแนง
อืม
ไม้ละแนงมีเฮาแมงมีเฮาแมวเฮา
อืมนั่นล่ะข้อยนั้นในความคิดข้อยนั้น แมวเขายังบ่เท่อยุงข้อยนั้น <coughs> ข้อยนั้น ในใจข้อยนั้นอยากใส่มุ้งลวดยามอันอยู่นอกก็อย่ามันดอกอันยามเราเฮ็ดให้กินนี่นะ
ยุงบ่ ยุงพิลึกเนาะ
เออ ตุบตับตุบตับ ไปเสอะเขาเลยยามมื้อเช้ายามมื้อเช้านั่นโอ้ย
เต็มคือเดียวเหินคอยกับปันเมา
อืม คันเดียวคันยาม
ซ้ำเดียวก็เมา
คันยามยามมื้อแลงก็ต้องค่ำมาบ่ต้องล้างเลยถ้วยนี่
อืม
คันล้างมันปู๊ยเป็นหลุมๆนำหน้านำอันอันนี้
อืม
ขานี่ยามมื้อเช้าก็ฮ้วยปุบปับปุบปับปุบปับมันไคแหน่มันคราวเดียวเนาะไปล้างถ้วยจักกะน้ำอันใดเดี๋ยวตก
อืม นั่นแล้ว
หั่นก็สวยๆก็ยังอันนั้นแท้เดะ
ยังไหลเนาะ
อือ
ยังได้
อืม มื้อวานผัดซักผ้าเบิดมื้อเบิดเว็นเออบ่แม่นขนออกเนาะแต่เห็นเป็นราวผ้าแม่นบ่
อ่าตาโอ้
ขนออกไปขนออกไป
ตัก
อา
อืมมื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้
มื้อนี้ว่าสิมาเฮ็ดสะอาดนำหมู่นี้ล่ะ
เก็บ
เก็บมื้อวานเก็บเสื้อออกไปก็ยังบ่ทันเบิดอยู่ สอบนำหมู่นั้นก็มีแต่สอบเสื้อผ้านี่คันคันสิถิ้มก็เสียดายคือพ่อเรา
คือบ่เฮาทกเนาะ
เออ
คือบ่เฮาไม่ได้แต่เก่า
อืม มันพอดีอยู่บาดว่างามอยู่
อืมมาเก็บไว้
อืมพัดจักสิเก็บไว้เฮ็ดหยังเก็บจักสิว่าจั่งใด
อืม
อืมจั่งสิถูเช็ดอิหยังก็เสียดาย
อืม
เขาก็คันมีเบิดแล้วไผก็ได้สิให้ไผก็ได้เจ้าว่าบ่
เออแม่นเพิ่นก็ได้คุมื้อ
อืมไผก็ได้เดะล่ะ
เฮอก็ย้านเขาไม่เอา
เออย้านเขาบ่เอา
อืมแต่เขาไม่เอาคำ
ไผก็มีบ่อึดเสื้อผ้าข้อยว่า
ย้านเขาบ่เออ อืมย้านเขาว่าของเขาก็บ่แพ้
เออ
ยังออกๆอยู่นะยังมีทันอันนั้นเนาะ
อืมยังบ่ทันตีแต่ตีแต่
ยังบ่ได้ตีแต่อยู่
อืม
โอ้
บ่แม่นแล้วบ่
หมกแล้ว เหลืองแล้ว
โอ้เขาปรุงบ่
ยังรู้จะมักน้ำแห้งบ่ค่อยจะมักน้ำแห้ง
อืม
ค่อยของค่อยน่ะค่อยค่อยมักน้ำแห้งแล้วเอามองเข้า
เออก็เฮ็ดว่าหั้นสิหม้องสิแห้งๆนั่นนะ
อ่าแห้งแล้วก็เราก็มองเข้าเอานะก็เลย
อืม
มันก็เลยแซ่บ
อืม
เฮาอุอุปลาเอาะปลาหมกปลา
แต่เก่าหมกเอาอั่นอีแม่เลาเฮ็ด อั่น เอาใบ อั่น ใบหอมฮอกรู้จักบ่ใบหอมฮอก เอามาหมก หมกปลาซิวนี่ มันสิหอม
บ่ บ่
เออ เอามาหมก
เอาแต่เฮาเพิ่นเอาเพิ่นเหลือเบอร์ตองบ่ต้องเลง
อืม ใบหอมฮอก อั่น
อืม
หมกฮวกหมกหยังนี่มันสิแซ่บเดะ
บ่บ้านเฮามันได้อยู่บ่มันไม่ได้คิดเบิ่งดู
เออ จั่งว่า
มันไม่ได้ใบหอมห่อ
อั่นมันมันสิหอมหอม
ข้อยก็มีละหงิน ไม่ได้ อันใดแต่เบอร์เป้า
อืม
หมกข้าวฮะลุเนาะมันหอม
เอาใบหอมฮอก ใบจานห่อหมก เพิ่นหมก
อืม มันหอมเนาะ
อืม มันหอม
หมกซะหม้อ
ใบจานนี่ห่อข้าว หมกข้าวหมกแต่เก่านี่ให้ลูกก็หวานเดะ
เออ
อืม
หาบัดเบอร์เป้าอ่อนนั่นฮะลุแล้วหมกข้าวฮะลุแล้วปอนข้าวลุนะ
เออ อืม
มันหอมยำยำเลยปอน
แต่ว่าสิเอาเตาตัวนี้ไปเอียงหีบ่
อืม
ซ้ำหั้นนะ ซ้ำอืม
สามสามเขาเฮ็ดแล้ว
เออได้อยู่ดอกเนาะปีนี้
เออรถเบาแต่ก็ไม่ได้เอาจอดนี่แล้ว
อืม
เฮ็ดเฮือนแล้วพุ่นละคำเราของหดมาไว้นะ
เอ้ยบางทีก็จักสิเมี้ยนจักมื้อละจั่งสิแล้วเรือนรก
เอามาเอ็ดคู่อยู่นี่ละทาม
อืม
อืม
เออ อืม
ใช่แล้วบ่
เออ ใกล้แล้วล่ะ
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อืม ใกล้สิได้แล้ว
เหาะปลาย่ายสม
เออ